ภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะคะคณะแพทย์และพยาบาลที่ถวายการรักษาพยาบาลเลื่อนพระแท่นพยาบาลเชิญพระบรมศพเข้าสู่ลิฟต์ เมื่อเชิญพระบรมศพ ถึงชั้นล่างของอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์คณะแพทย์และพยาบาลเชิญพระแท่นพยาบาลพระบรมศพขึ้นรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพ ขบวนเชิญพระบรมศพออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปยังพระบรมมหาราชวังค่ะ
ราชดำเนินรวมระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ ซึ่งในช่วงเวลานี้เชื่อว่าประชาชนชาวไทยค่ะคงอยู่ในความรู้สึกเดียวกันคือความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจนะคะที่ต้องสูญเสียสมเด็จแม่ของปวงชนชาวไทยวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจะเป็นวันที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนชาวชาวไทยตราบนานเท่านานค่ะ ในความสูญเสียและเศร้าโศกเสียใจนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนสามารถทำได้ก็คือการสืบสานแนวพระราชดำริและพระราชปณิธานรวมถึงพระราชดำรัสต่างๆที่ได้พระราชทานไว้ให้กับปวงชนชาวไทยค่ะ สำหรับในขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพนั้นนะคะจะประกอบไปด้วยรถยนต์ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามตามด้วยรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและขบวนรถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ
ภาพบรรยากาศนะคะของสองข้างทางนั้นก็เต็มไปด้วยความเศร้าสลดนะคะโดยมีประสบกนิกรได้หลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศ แต่งกายไว้ทุกข์ และจากภาพที่เห็นนะคะเราจะเห็นถึงได้ว่าประสบกนิกรชาวไทยนั้นได้มีความจงรักภักดีรักเคารพและเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมากมายเพียงใด มากจนเกินคำบรรยายที่จะหลั่งไหลออกมาได้ทั้งหมดค่ะ
เชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะต่างมาร่วมกันส่งเสด็จด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรง